เปิดเผยความจริงที่ชวนตกใจ อาหารทะเล2ชนิดที่หลายคนชื่นชอบอาจแฝงไปด้วยภัยเงียบจากไมโครพลาสติก ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย แต่มาดูกันว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจขนาดนี้ ลองนึกภาพดูสิครับไมโครพลาสติกคืออนุภาคพลาสติกขนาดเล็กมากๆที่หลุดรอดจากขยะพลาสติกในสิ่งแวดล้อมเข้าสู่แหล่งน้ำต่างๆ และสุดท้ายก็ปนเปื้อนอยู่ในอาหารที่เรากิน โดยเฉพาะอาหารทะเลที่เป็นเมนูโปรดของครอบครัวหลายๆ แบบกลายเป็นภัยลับที่อาจทำร้ายสุขภาพถ้าเรากินเป็นประจำโดยไม่ระวังไมโครพลาสติกเหล่านี้เกิดจากพลาสติกที่แตกสลายในธรรมชาติ หรือจากผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเช่นถุงพลาสติก หรือบรรจุภัณฑ์อาหาร ซึ่งมันเล็กจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่กลับแพร่กระจายไปทั่วโลก รายงานที่น่าสนใจจาก CNN บอกว่า ในตัวอย่างโปรตีนจากสัตว์และพืชที่นำมาทดสอบถึง 90% มีไมโครพลาสติกปนเปื้อนและสิ่งที่น่าจับตามองที่สุดคืออาหารทะเล ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคนอยู่ในกลุ่มที่มีการปนเปื้อนในระดับสูงมาก โดยเฉพาะ2ชนิดนี้ กุ้งเป็นแหล่งอาหารหลักของแพลงก์ตอน ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ในน้ำที่ชอบสะสมไมโครพลาสติกที่ลอยอยู่ในกระแสน้ำ ดังนั้นกุ้งจึงกลายเป็นที่เก็บสะสม อนุภาคพลาสติกได้ง่ายๆ นอกจากนี้บรรจุภัณฑ์พลาสติกที่ใช้ในการเก็บและขนส่ง ยังเพิ่มปัญหาการปนเปื้อนขึ้นไปอีกตัวอย่างเช่น การศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Environmental Research พบว่ากุ้งชุบเกล็ดขนมปังทอดมีไมโครพลาสติกจำนวนมาก โดยเฉลี่ยมีพลาสติกมากกว่า 300 ชิ้นต่อหน่วยบริโภค 1 หน่วยนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการแปรรูปอาหารทะเลอาจทำให้ปัญหาแย่ลง เพราะพลาสติก จากกระบวนการผลิตอาจปนเข้าไปได้ ภาพประกอบ หอยนางรม จากการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮัลล์ในสหราชอาณาจักรพบว่าหอยนางรม และหอยชนิดอื่นๆ เช่นหอยแมงภู่หรือหอยเชลล์มีปริมาณไมโครพลาสติกต่อกรัมของเนื้อสูงกว่าปูหรือกุ้ง โดยเฉพาะหอยนางรมที่จับได้จากน่านน้ำเอเชียจัดอยู่ในกลุ่มที่มีการปนเปื้อนมากที่สุด จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยควีนแลนด์ในออสเตรเลียยืนยันว่าพบไมโครพลาสติกในหอยนางรมได้ทั่วไป ซึ่งอาจเป็นเพราะหอยเหล่านี้กรองน้ำเพื่อหาอาหารทำให้สะสมอนุภาคพลาสติกเข้าไปในตัวเองมากขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจชวนโต้เถียง ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เราล้างอาหารทะเลให้สะอาดก่อนปรุง เพื่อขจัดไมโครพลาสติกที่ติดอยู่บนพื้นผิว และควรเลือกอาหารสดใหม่ เพราะอาหารแปรรูปอาหารแช่แข็งหรือแม้แต่อาหารจานด่วนมักมีไมโครพลาสติกในปริมาณที่สูงกว่านอกจากนี้ควรเลือกซื้ออาหารทะเลที่มีแหล่งที่มาชัดเจน เพื่อหลีกเลี่ยงแหล่งที่ปนเปื้อนหนัก และลดการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งเปลี่ยนไปใช้วัสดุที่ปลอดภัยกว่าเช่นกระดาษหรือแก้วเพื่อป้องกันการรั่วไหลของไมโครพลาสติกในระหว่างการจัดเก็บ บ๊อบแต่คำถามคือเราจะทำได้จริงแค่ไหน ในสังคมที่พลาสติกแพร่หลายขนาดนี้ บางคนอาจโต้แย้งว่าการเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ อาจไม่เพียงพอ และเราต้องกดดันให้รัฐบาลควบคุมการผลิตพลาสติกมากขึ้น คุณคิดเห็นอย่างไร?
และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามการศึกษาหนึ่งพบว่าไมโครพลาสติก และนาโนพลาสติก ซึ่งเล็กกว่าไมโครพลาสติกอีก สามารถทำให้เกิดภาวะเครียดออกซิเดชันในระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งเป็นกระบวนการที่เซลล์ในสมองถูกทำลายจากสารออกซิเดชัน ยิ่งไปกว่านั้นไมโครพลาสติกในอาหารอาจเชื่อมโยงกับภาวะซึมเศร้า และวิตกกังวลนักวิจัยเตือนว่าอาจส่งผลเสียต่อการพัฒนาของสมองกระตุ้นการอักเสบในร่างกายและรบกวนการนอนหลับรวมถึงเกิดความผิดปกติทางอารมณ์ เช่นความเครียดหรืออารมณ์แปรปรวน ซึ่งสำหรับผู้เริ่มต้นที่ยังไม่คุ้นเคยภาวะเครียด ออกซิเดชันก็เหมือนกับการที่ร่างกายถูกกัดกร่อน จากภายในทำให้เซลล์ทำงานผิดปกติ และอาจนำไปสู่โรคต่างๆ ในระยะยาว ในที่สุดไมโครพลาสติกกำลังคืบคลานเข้ามาในอาหารประจำวันของเรา โดยที่เราไม่ทันตั้งตัวหากเราไม่เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม ตั้งแต่วันนี้เราอาจต้องจ่ายราคาด้วยสุขภาพหรือแม้แต่ชีวิตของเราในอนาคตอันใกล้ตัวอย่างเช่นลองคิดดูว่า ถ้าเรากินอาหารทะเลที่มีไมโครพลาสติกเป็นประจำมันอาจสะสมในร่างกายเราจนกลายเป็นปัญหาสุขภาพใหญ่โตได้ เผยไมโครพลาสติกปนเปื้อนในอาหารยอดฮิตเสี่ยงอันตรายต่อสมอง https://www.kaset.co.th/around-the-world-new/new_9769358 อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ เผย2อาหารทะเลยอดนิยมปนเปื้อนไมโครพลาสติกมากสุดภัยเงียบเสี่ยงสุขภาพแย่ https://www.kaset.co.th/special-story/new9963861?source=land today and medium=footer click ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ https://www.kaset.co.th https://www.kaset.co.th/question?source=land today and medium=footer_click ตอนนี้คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการลดใช้พลาสติกจะช่วยแก้ปัญหาได้จริง ๆ หรือมีมุมมองอื่นที่อยากแบ่งปัน บางคนอาจโต้แย้งว่าอาหารทะเลยังคงปลอดภัยถ้าเราเลือกกินในปริมาณน้อย คุณเห็นด้วยไหม มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ